สวัสดีค่ะคุณผู้ชม DailyC ทรี กับ Cee ในวันนี้ขอเสนอแอปพลิเคชันที่เป็นตัวช่วยทั้ง iPhone และ Android สำหรับคนที่เครื่องทำงานช้าลง หรือว่าเมมเนี่ยใกล้ๆจะเต็มแล้วไปเคลียร์เครื่องกันค่ะ
หนึ่งในปัญหาที่ใช้มือถือแล้วช้าหรือไม่ก็เครื่องกระตุก เพราะเรามีไฟล์ในเครื่องเยอะเกินไปแล้วก็พื้นที่ไม่พอค่ะ ทั้งไฟล์ขยะที่เกิดจากการใช้งาน วันนี้ DailyC ทรี แนะนำแอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Power Clean สำหรับช่วยทำความสะอาดเครื่องของคุณให้กลับมาทำงานได้เร็วเหมือนเดิม แอปนี้มีให้ใช้งานฟรีทั้ง iPhone และ Android ซึ่งใช้งานได้ไม่ยากนะคะ กดแอปเข้ามาปุ๊บหน้าจอจะโชว์ให้เห็นเลยว่าคุณใช้พื้นที่ในเครื่องมากน้อยแค่ไหน ถ้าอยากให้เครื่องทำงานเร็วขึ้นทำได้ สาม วิธี หนึ่ง กดที่รูปจะทำการสแกนเครื่องค้นหารูปในเครื่องที่ถ่ายซ้ำกันมาเอาไปลบค่ะ สอง กดที่ Boost จะเข้าไปเช็คว่าคุณใช้แรมเยอะแค่ไหนของเครื่อง ถ้าใช้เยอะเครื่องจะทำงานช้า เคลียร์ข้อมูลส่วนนี้ไปเลยค่ะ จะทำให้แอปทำงานเร็วขึ้น สาม ลบไฟล์ cache ที่เกิดจากการใช้งานแอปต่างๆ ถ้ายิ่งใช้งานบ่อยไฟล์เหล่านี้ก็จะยิ่งสะสมมากขึ้นค่ะ ลบทิ้งไปจะได้พื้นที่เก็บข้อมูลคืนมาเยอะเลย ส่วนใครใช้ iPhone แนะนำฟีเจอร์ Phone Manager สอดส่องการทำงานมือถือเบื้องต้นได้ว่ามีการใช้งาน ซี พี ยู หรือ แรม พื้นที่เก็บข้อมูลไปมากน้อยแค่ไหน รวมถึงการเช็คความเร็วในการเชื่อมต่อเน็ตได้ด้วยนะจ๊ะ ใครติดใจแอปนี้ใช้งานบ่อยๆ เพิ่มเข้าไปใน widget เรียกทำงานได้ทันทีไม่ต้องเข้าแอป เป็นอีกหนึ่งแอปที่มีประโยชน์ควรดาวน์โหลดติดเครื่องเอาไว้เลยค่ะ
เป็นแอปฟรีก็มีที่ติอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าโฆษณาชอบเด้งขึ้นมาระหว่างการใช้งานแอปพลิเคชัน ใครที่มีคำถามข้อสงสัย add ไลน์กันเข้ามาค่ะ แอด Lowtech Lowtech ในวันนี้เพื่อไฮเทคในวันข้างหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ